โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับ และท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวงาน แหวนปอกมีดหน้าแคบนะครับ 18K นะครับ ทอง 18K เป็นสไตล์มินิมอลสไตล์นะฮะ คือลูกค้าฮะเขาคงไปซื้อตัวอย่างแหวนเขาใส่ตัวอย่างแหวนแบบนี้ฮะเป็นน่าจะเป็นทองเหลืองนะฮะ ตามตลาดหรือว่าตามห้างต่างๆครับแล้วเขาชอบ เขาใส่ประจำแล้วเขาคิดว่า ก็ควรจะมาทำเป็นแหวนทองดีก็เลย สั่งทำสองวงหน้าตาเหมือนตัวอย่างเลยเป๊ะแบบนี้ สไตล์มินิมอลครับ ตอนนี้กำลังฮิตนะฮะ ทำสองวง จะใส่ติดกันคู่แบบนี้เลยก็ดีนะ หรือใส่แยกนิ้ว แยกนิ้วในนิ้วเดียวในมือข้างเดียวก็ได้ หรือว่า คนละฝั่งกันก็เทพอีกแบบนะครับผม ส่วนตัวแหวนนี่หนัก วงละประมาณ 2.5 กรัมนะครับ ไม่หนักมากเป็นแหวน 18K นะฮะ สไตล์มินิมอล ก็ดีนะครับประมาณนี้ โอเคครับ ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้ ท่านใดสนใจดูภาพแหวนงานแหวนหรืองาน jewelry งานพระงานทองอะไรเงี้ยฮะ ต่างๆได้ที่เว็บไซต์ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับของ Facebook ส่วนเบอร์โทรศัพท์ติดต่อก็อยู่บนคลิปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ
Motion Elements.